นี่คือริมรั้วริมประตูหน้าห้างนะคะ ตอนนี้แถวยาวมาถึงนี่แล้วค่ะ ยาวกว่าเดิมอีก สรุปวันนี้เราก็ไม่เข้าห้างกันนะคะ มาที่ City Times Square ไปเซเว่นกันดีกว่า เปลี่ยนเป้าหมายของแพงกว่า แต่ว่าก็ไม่ต้องต่อคิวคนไม่เยอะ ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เหมือน Grab จะไม่มีมีแต่ foodpanda ร้านค้าแถวนี้ปิดหมดเลยนะคะ ยกเว้นร้านสะดวกซื้อ ระเบียบมากมาย แล้วมี ที่นี่ก็มีซาลาเปาติ่มซำ กาแฟสดแบบกดร้อน
เอาแต่ไส้กรอกเลยถือว่าต้องเป็นฮอทดอก
แนะนำไอ้นี่อร่อย เป็นน้ำพริกแบบเคยตัวเคยตัวเล็กๆอ่ะ ในน้ำพริกเผา โอ้เดี๋ยวกลับไทยแล้วก็คงคิดถึง คิดถึงข้าวกล่องที่นี่ถูกมาก เออ อันเนี้ยอร่อย มีชานมด้วย ถ้าเทียบกับอัลตร้ามาร์ทที่นี่แพงกว่านะคะ นี่รสนี้ มีข้าว ปกติมีไข่ด้วยนะคะ